สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัลญาหลังสันต์ คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ สาขาจุลชีววิทยาค่ะ ชั้นปีที่หนึ่ง บุคลิกภายนอกที่จะปรับปรุงนะคะ มีอยู่สองอย่างก็คือ เรื่องน้ำหนักแล้วก็เรื่องส่วนสูงค่ะ เอ่อ น้ำหนักนะคะในการปรับปรุงก็คือ หนึ่ง หาวิธีในการลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีนะคะ เช่น พวกกินอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราสามารถเลือกรับประทานอาหารแบบว่าตามกรุ๊ปเลือดก็จะโอเคค่ะ มันก็สามารถควบคุมน้ำหนักได้อย่างหนึ่ง แล้วก็ช่วย เอ่อ การลดน้ำหนักนะคะ ช่วงตอนเช้าเป็นอะไรที่ร่างกายจะเผาผลาญได้ดี ต้องตื่น หนึ่งคือต้องตื่นออกกำลังกาย แล้วก็เลือกอาหารในตอนเช้า เอ่อ ในปริมาณแคลอรี่ที่พอดี เพราะว่าเราก็จะสามารถกินอาหารกลางวันได้ในปริมาณที่มาก อาหารกลางวันก็จะเอาปริมาณที่มากหน่อย เพราะว่าเราเอาสมอง เอาอาหารไปเลี้ยงสมองนะคะ แล้วก็ส่วนช่วงเย็นเราก็จะลดอาหาร เอ่อ ลด ลดปริมาณอาหารน้อยลงค่ะ พวกเราก็จะมาพวกผักผลไม้ เน้นพวกผักผลไม้ แต่พวกข้าวแป้งสาลีก็งดไปนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนก็ควรกินนมค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ส่วนสูง ส่วนสูงในการที่จะเพิ่มส่วนสูงก็คือ หนึ่ง ส่วน เอ่อ เอ่อ กระโดดเชือก หรือว่าเล่นกีฬาพวกบาสเกตบอลนะคะ จะทำให้เพิ่มส่วนสูงได้ค่ะ แล้วก็ดื่มนมรสจืดนะคะ จะให้เพิ่มส่วนสูงได้ค่ะ อืม แล้วก็พวกเล่นโยคะก็สามารถเพิ่มส่วนสูงได้ด้วยนะคะ พวกโยคะมันทำให้ยืดพวกกระดูกค่ะ กีฬาก็บาสอย่างเงี้ยก็จะทำให้พวกยืดกระดูกยืดข้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะให้เพิ่มส่วนสูง แต่มันสูงไม่มาก สูงไม่มาก แต่มันก็แบบว่าสูงขึ้นมาประมาณสองเซนสามเซนได้ค่ะ นะคะ แล้วก็ เอ่อ บุคลิกภายนอกก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ